The Sleeping Giant is awake ยักษ์ตื่นแล้วอะ สวัสดีครับ เมื่อวานมีเรื่องน่าตื่นเต้นอันเนี้ยอย่างแรก เออกล่องเบลอเลย นี่คืออย่างแรกนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งคือเนี่ยช่อง หนึ่งหมื่น Subscribe แล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามแล้วก็ Subscribe นะถ้ามีคนสังเกตเห็นด้วยนะว่าว่าถึง หนึ่งหมื่น sub แล้วนะนะน้องอภิสิทธิ์เมื่อก่อนก็เคยเข้ามาคอมเมนต์ถามเรื่องการถ่ายภาพด้วยกล้องฟิล์มบ่อยๆนะสำหรับน้องอภิสิทธิ์นะครับก็มาบอกว่าหมื่น sub แล้วแล้วก็ปื้อปื้อ ยิงพลุนะฮะก็ขอบคุณที่ยังติดตามกันเสมอมานะครับก็ขอบคุณทุกคนนะขอบคุณทั้ง หนึ่งหมื่น Subscribe นะแต่มันก็มีเรื่องตื่นเต้นขึ้นมาอีกอันหนึ่งตอนดึกๆนะฮะก็คือ Canon ครับอ๋อมีมีมีคนหนึ่งมาคอมเมนต์เดี๋ยวนะ One Piece Story นะบอกว่า อาร์ ห้า อาร์ หก ออกมามาคุยด้วยนะครับนั่นแหละฮะแล้วก็ก่อนที่จะไปถึง อาร์ ห้า มาดูมาดูนี่ก่อนว่ามันคือกล่องอะไรมีอะไรข้างในนี้บ้างนะครับ จากนี่นะครับ Glory M นะฮะแต่ข้างนอกนี่เขาเขียนไว้แล้วว่ามีอะไรบ้าง นี่ครับ ปึ๊บ นี่นะครับอ่า อันนี้ก่อนเลย ปึ๊บ iSteady Mobile นะครับของ Hohem แล้วก็ iSteady Pro นะครับของ Hohem เหมือนกัน อันสุดท้ายนะครับหมดแล้วมีสามอัน อันนี้ใหญ่มาก iSteady Multi นะครับ โอ้โห หนึ่ง สอง สาม ขอบคุณ Glory M นะที่ส่งทั้งสามตัวนี้มาให้นะครับเดี๋ยววันนี้ยังไม่รีวิวนะวันนี้จะไปดู Canon อาร์ ห้า กันก่อนนะครับถ้าใครสนใจตัว Gimbal นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ไปที่ Facebook Hohem iSteady Gimbal Thailand ไม้กันสั่นมือถือไม้กันสั่นกล้อง Gimbal นะครับก็ลองเข้าไปดูที่เพจได้นะก็จะมีพวกนี้คราวหน้าเราจะมาแกะกล่อง จริงๆอยากแกะวันนี้เลยนะแต่อดใจไว้ก่อน อาร์ ห้า มาก่อนครับเพราะว่าคือเมื่อคืนนี้แบบเห็นแล้วแบบเฮ้ย อาร์ ห้า อาร์ หก จาก One Piece Story เนี่ยที่มาทักว่า อาร์ ห้า อาร์ หก ออกมามาคุยด้วยนะครับเปิด YouTube ขึ้นมาเมื่อคืนคือสิ่งที่เจอคือ
What's up, everybody? Peter McKinnon here. Welcome back. Today, we're talking about the Canon R five.
คือจริงๆดูเขาเนี่ยแค่ดู อี โอ เอส อาร์ ห้า นี่เป็นแค่ตัวเสริมคือจริงๆเราดูเขาจาก story ของเขาอยู่แล้วแล้วก็ตัว อี โอ เอส อาร์ ห้า มันมาอยู่ในคอนเทนต์นี้พอดีพอดูไปดูมาแบบเฮ้ย
Listen to this.
มันเจ๋งอ่ะ อีกอันหนึ่งที่เห็นก็คือเขาทำคลิป อาร์ ห้า กับ อาร์ หก ออกมาพร้อมกันเลยนะครับ แต่เป็นคนละคลิปนะ แล้วก็มารู้ทีหลังว่าเขาคือ brand ambassador ของตัวนี้
When you hear the word artist, you might think of a painter, a museum.
ถ้าใครอยากจะไปดู detail นะ ถ้าใครอยากไปดูรายละเอียด ก็ลองไปดูคลิปของปีเตอร์ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ ไอตัววิดีโอ present ของ อาร์ ห้า กับ อาร์ หก เนี่ย คือเป็นอะไรที่แบบดูดูดูโหขนลุกอ่ะ เนี่ยพูดจริงๆเลยนะ คือไม่ได้เวอร์นะ หืม ดูดิ คือแบบแค่ title คือขึ้นมาเนี่ยที่เป็นเสือเสือดาวปะเออ ขึ้นมาเนี่ยแบบ เฮ้ยขนลุกอ่ะ คือมันมัน present ได้แบบโหอลังการมาก ลองดูนะ ถ้าใครดูคลิปนี้จบอ่ะ ลองกดไปดูอันนี้นะ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ว่าดูแล้วขนลุกเหมือนพี่ไหมอือหือ Eight stop in body ไอ เอส แปด stop ไอ เอส in body stabilization แปด stop นะฮะ Advanced Animal Detection เอ เอฟ คือภาพของมันนี่ไม่เท่าไหร่นะ ก็เออ ก็เท่าไหร่นะ คือ คือผมบอกไม่ถูกอะคือภาพมันก็ตื่นเต้นมากเลยนะ ภาพมันตื่นเต้นมาก แล้วก็แถมดนตรีที่มันทำเนี่ยแบบ มันยังกับหนังแอคชั่นอะแอคชั่นไซไฟที่แบบโคตรตื่นเต้นเลยอะต่อต่อต่อ Stunning แปดเค no crop นะฮะ no crop โอ้โหขนลุกอีกแล้วอะ เวอร์ปะหนาวไปปิดแอร์ปะโอ้โหแบบเฮ้ย คือมันไม่ใช่ แปดเค ธรรมดา แปดเค no crop อะเมื่อก่อน สี่เค ยัง crop เลยนะอันนี้ แปดเค ไม่ crop Born to Rule คือคลิปนี้นี่เพิ่งเห็นนะ เพราะว่าไปดูคลิปของ อาร์ ห้า อย่างเดียวมาก่อน อ่ะ ลองลองไปดูลองไปดู คือถ้าถามว่าหน้าตาที่มองเนี่ยมันดึงดูดไหม มันก็ธรรมดานะ นี่มาเลยฮะ six innovations หก เออ หก เยี่ยม อันแรกนะ high speed high image quality Electronic Shutter ยี่สิบ เฟรมต่อวินาที ถ้า Mechanic ก็อยู่ที่ สิบสอง เฟรมต่อวินาที ตื่นเต้นไหมกับอันนี้ ถ้าไปเปรียบเทียบกับตัวอื่นก็อาจจะตื่นเต้นก็ได้นะ สี่สิบห้า ล้านพิกเซลนะครับ ซีมอส Sensor DigiX นะครับ ตัว DigiX เนี่ยครับ มันก็คือเป็นตัวเดียวที่อยู่ในกับ วัน ดี เอ็กซ์ เลยนะครับ Highest resolution best ever in E O S cameras อื้อหือ Highest resolution best ever in E O S camera เลยนะ แต่เขาใช้ว่า in E O S camera ก็คือในตระกูล E O S เขาแหละ เขามีหมายเหตุด้วยนะ เขามีหมายเหตุว่าในวันที่ เก้า July ปี สองพันยี่สิบ นะฮะ Research by Canon นะครับ Innovation ที่สองนะฮะ อันนี้ขอเล่าไปนิดนึง คือพี่ไปดูคลิปของอีกคนหนึ่งที่เขา test นะครับ เกี่ยวกับ Auto Focus เนี่ย เอ เอฟ เนี่ย อันนี้คือ Innovation ที่สองของเขาคือ เอ เอฟ Performance นะครับ ซึ่งพี่ไปดูแล้วแบบ อื้อหือ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวมาเล่าต่อ ดูอันนี้ก่อน เออ พี่เคยพูดบ่อยมากเลยว่า ไอ้จำนวนจุดโฟกัสเนี่ย ที่มันเป็น option เข้ามาในกล้องเนี่ย มันเป็นตัวเพิ่มราคา มันหลอกให้เราซื้อ เออ เพิ่มไปก็อย่างนั้นแหละ เพราะว่าอะไรรู้วะ เพราะว่าพี่ไม่เคยเจอว่าไอ้จำนวนโฟกัสที่มันเยอะมากมายมหาศาลเนี่ยมันช่วยอะไรเราได้เลย จริงๆ คือเยอะแล้วไงอ่ะ นึกออกไหม เยอะแล้วโฟกัสไม่เข้า มันก็ ใช่ปะ คือมันได้แค่ปริมาณอ่ะ มันไม่ได้คุณภาพ แต่อันนี้นะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ คือไปดูของคนนั้นแล้วรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เขาใช้เลนส์แปดห้า หนึ่งจุดสองถ่าย แล้วโฟกัสนี่แบบ อื้อหือ แบบขนตาเป็นขนตา แบบที่สุดของ โห บอกไม่ถูกแล้ว horizontal กับ vertical เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือแปลว่าคือมันทั้งหน้าจอ เออ มันเต็มทั้งหน้าจอเลย อืม ยังไงก็ไม่พลาด Eye Detection Servo เอ เอฟ นะครับ มีทั้ง Eye Detection Head Detection นะครับ Animal Detection แบบ คือดูดิ คือมันมีการเคลื่อนไหวมันยังแบบ อันนี้มันดูเหมือนโมนะ คือมันดูเหมือนว่าเมคภาพเอาขึ้นมาก็ได้ แต่อย่างที่บอกเมื่อกี้ ดูคลิปคนนั้นที่เขาเทส คือมันแม่นมากอะ เอฟ หนึ่งจุดสอง นะ Innovation ที่สามนะ เป็น Movie Performance นี่แหละ เขาใช้คำว่า world first เลยนะครับ แปด เค นะ แปด เค movie สามสิบ พี นะครับ เออ อย่างที่บอกไว้เมื่อกี้ แปด เค no crop เออ อยากได้ อ่ะ นี่เลย Innovation ที่สี่ครับ Image Stabilization In Body ไอ เอส นะครับ the world's best image stabilization แปด stop แปด stop อะ world best อือหือ โห เลนส์ อาร์ เอฟ ยี่สิบสี่ ร้อยห้า เอฟ สี่ นะครับ ถ่ายที่ เอฟ สิบเอ็ด Speed Shutter สอง วินาที ไอ เอส โอ แปดร้อย ดูภาพ ไอ เอส on กับ ไอ เอส off ก็แปลว่าเขาใช้เขาใช้มือ ลองนึกภาพ เราเอามือ เราเอามือถือถ่ายรูปอะไม่ใช่โทรศัพท์นะ เอามือเนี้ยจับกล้องถ่ายรูป ถ่ายด้วย speed shutter สอง วินาที ได้ภาพแบบเนี้ย ขาตั้งกล้อง ขาตั้งกล้องจำเป็นไหมอะสองวิ เราสามารถถือได้สองวิอะสองวิแบบไม่สั่นอะเวอร์ไปปะ หนาวอีกแล้ว Innovation ที่ห้านะครับ ไอ้ระบบซีล ระบบป้องกันฝุ่น แล้วก็วัสดุที่ใช้นะก็คือ เป็นแมกนีเซียมอลลอยนะฮะ อันนี้ก็ธรรมดา Three Dial อันนี้ก็ธรรมดา นี่ Two slot นะครับ เป็น ซี เอฟ Express นะครับ กับ เอส ดี card แต่ตัว อาร์ หก เป็น เอส ดี card อย่างเดียวนะ ไม่มี ซี เอฟ Network Function นะครับ Innovation ที่หก ก็เฉยๆ อีกคนหนึ่งที่บอกก็คือ
Hey guys, Irene here, welcome back to my YouTube channel.
ไอรีนนะครับ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ของไอรีนไว้ให้ดูด้วย คือเขาไป test แล้วแบบ
Love this so much.
ใช้เลนส์แปดห้า หนึ่งจุดสอง นะครับ คือลองนึกภาพ หนึ่งจุดสอง นะ ห้าสิบ หนึ่งจุดสอง นี่ก็ถือว่าถือว่าบางเลยนะ Depth of Field เนี่ยระยะชัดนี่บางแล้ว แปดห้า หนึ่งจุดสอง ระยะชัดแบบน้อยมาก เดี๋ยวให้ดูไอ้ที่เขาถ่ายแมวก่อน
Face and eye detection works perfectly every time and it's fast.
แต่ไม่ใช่ถ่ายแมว ถ่ายหมา แปดห้า หนึ่งจุดสอง อ่ะ และถ่ายที่ หนึ่งจุดสอง นะ แบบดูดิ ตาชัดอ่ะ อันอื่นเบลอหมดเลยนะ แปลว่าจุดโฟกัสที่มันโฟกัสที่มันจับได้จริงๆอ่ะ คือมันแม่นมากอ่ะ Official Canon EOS อาร์ ห้า อาร์ หก Review Preview เออ Preview ต่อไปพี่จะใช้คำว่า Preview นะ เพราะว่าถ้า Review เนี่ยต้องมีของในมือป่ะ เดี๋ยวมีคนคอมเมนต์มาอีก คือเขาใช้คำว่า The SLEEPING GIANT is AWAKE ยักษ์ตื่นแล้วอะคือมันทำให้เรายิ่งอยากรู้ใช่ไหม แต่ในเรื่องของราคาก็ตอนนี้ยังไม่มีสินค้าในเมืองไทยนะ ราคานะครับ แปลเป็นเงินไทยแล้วยังไม่บวกภาษีนะ ตัว อาร์ ห้า อยู่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ก็นั่นแหละ ก็สำหรับมืออาชีพ มันคือ full frame ครับ มันคือกล้อง mirrorless full frame แต่ถ้าอยากจะลดสเปคลงมานิดนึงอะไรเงี้ย ก็คือใช้ อาร์ หก ไม่ต้องเอา อาร์ ห้า ก็ประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับ ก็คือเอาง่ายๆคือแค่ไม่ได้ แปด เค อย่างอื่นก็จะมีลดทอนลงมานิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่ก็พอรับได้ ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ ที่อยากจับต้อง ที่อยากเป็นเจ้าของ ถ้ามีโอกาสนะครับ น่าจะได้เอามาลอง test เอามาลองทดสอบ แล้วก็เอามาลองรีวิวให้ดูกันจริงๆว่าไอตัว อี โอ เอส อาร์ ห้า อาร์ หก เนี้ยมันดีแค่ไหน ดีจริงหรือเปล่า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ โอ้ หนาว สวัสดีครับ